ไม่รู้ว่าแต่ได้หมื่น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 อยู่ครับตอนนี้
เป็นไงบ้างไฟนี้
เหนื่อยครับน้องเขาตัวใหญ่ครับ
เหนื่อย ฮะ
น้องเขาใหญ่
เหรอ
กระจับบุกไหมครับผม
โอ้โห
จังหวะ
โดนไหม โดนทุกลูกเลยครับ
เหรอ อ๋อ
ผมขวางอย่างนี้เขาก็โอ้โห
ตัวสูงด้วยไม่น่าตีนะ
แต่วันนี้เกมการชกวันนี้เราคิดว่าเราอาวุธเราได้อะไร
น่าจะได้แข้งครับเตะชัดเจนครับ
แข้งเตะขาแล้วก็เห็นใช่ไหมฝีมือถอยมากไปไหม
ก็ถอย แต่น้องเขาใหญ่ครับวงในเขา
ใช่ไหม เพราะใจว่านะคือถ้าเกิดไม่ถอยเนี่ยก็จะมีโอกาส
เดินเร็วด้วยนะต้น
โอ้เป็นไงวันนี้ย้ำแค้นเหรอ ก่อนชกหนักใจเรื่องไหนอ่ะ
หนักใจน้องเขาใหญ่ครับ
อ๋อเนาะหนักใจเรื่องใหญ่อย่างเดียวอย่างอื่นไม่หนักใจเลย มั่นใจว่าชนะ นี่ มั่นใจว่าสบายใจยกไหน
ยกสามก็น้องเขาก็เริ่มหมดแล้วครับปลายยก
เริ่มรู้แล้วใช่ไหมหมดยกสามนี่มั่นใจแล้วใช่ไหม
นิดหน่อยครับ
ไอ้จังหวะที่โดนกระจับตอนนั้นได้บอกกรรมการไหม
บอกครับจาน จิบจุกเลยเนี่ย
โอ้เอาละครับวันนี้ย้ำแค้นแล้วเนาะ ไป
เพิ่งสองไฟเนี่ย
สองไปแพ้ใครมา
แพ้เพชรน็อกเพชรสามวาน 117 18ได้
ฮะ อ๋
แล้วแต่เนี่ย
อยังไม่มีโปรแกรมใช่ไหมเสียเดียว่าไงเมื่อกี้
ก็ น่าจะขึ้นต่อ
ฮะ
ครับนี่ก็เจ้าขุนสยามครับ
แล้วครับผม นี่คุณสยามนะนี่ โอ้นี่ฮะ
เจอกันสองครั้งนะครับ
นะ เกมบนเวทีก็ห้ามหันกันเนาะ ผลแพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้เราแพ้เขาเรื่อง
ลูกไหน
ลูกไหนเอา
น่าจะลูกขาครับ
<laughs> โดนเตะคาใช่ไหม เอาบอกแฟนมวยติดตามหน่อยเอา
ก็ขอโทษทุกคนด้วยครับที่ทำไม่ได้ครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ไปหน้าก็ เอาใหม่ครับ
เอามหาสมุทรนะบอกแฟนมวยติดตามหน่อยน้อง
ก็ฝากติดตามนะครับก็วันนี้ก็ทำได้แล้ว
เอาล่ะครับผมยินดีด้วยนะเป็นกำลังใจให้นะ